สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่า เจ้าช้างเจ้าช้างไวไฟเอาหกล้อมาเลย ไปไม่ได้เลย เจ้าช้างไวไฟน้อง อัดเต็มถังเลย นี่ไม่ได้นี่ โอ้มันมันล้นเนาะ เอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ลึกไหมนี่ ตาลึกหรือเปล่า โอ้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  โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย แรงมากครับเจ้าช้างสองร้อยหกสิบพลังมา วี ไอ พี เจ โอ แปดสิบโอครับ แบกเกือบสามตันนะเต็มอุ้มมาเลย น้ำบักลึกเลยไปนี่ น้ำบักหลาย ไปแล้ว น้องไทยครับพระแม่ธรณีจัดให้ ฝีมือขั้นเทพครับ เอา เออ สิบสองครับพยาบ้า อินตันแปดยี่สิบสาม แกะมาน่าจะสี่ปีว่ะลืมแล้วน้องอ๋อ เสียงโบเนี่ยไม่ธรรมดานะ โอ้ อ๋อ สุดอีหลีครับสุดอีหลี โรลเลอร์สิบเอ็ดครับข้างบนอีกสองเป็นสิบสาม เฟรมหน้าเต็มเลย โอ้ ปกติเขาจะฟาดวันนี้แต่ว่าแบกหนัก อือ ของแท้ของแท้ เดี๋ยวมาเดินข้าวใส่ดำครับ แท็กแปดสิบ เออ แห้งอีหลีพี่น้อง ตู้แอร์นะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อย โอ้สเตอร์น่าจะยี่สิบเก้าล้อนำสิบแปด กระเด็นแล้วครับนะ โอ้ข้าวอาจจะ จับหน่อย เปียกครับมันเปียก ข้าวเปียกน้องข้าวเปียกก็ค่อยๆออกหน่อย เกี่ยวข้าวเปียก โอ้ดูตู้แอร์เขาหน่อย ตู้แอร์ใน ใหญ่มากครับนะ เม็ด โอ้เม็ดยี่เม็ดสามนะเนี่ย เอาผู้ช่วยผู้ช่วย เกษตรพัฒนาอุตสาหกรรม พิษณุโลกพี่น้อง โอ้ข้าวเปียกก็ อาจจะข้าวชื้นเลยครับนะสีดำเลย เอา ฝากกดติดตามนะสวัสดีครับ